สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นผมขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์แผ่นดินไหว และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนให้สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยจนสำเร็จด้วยนะครับ และในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเทคโนโลยีที่ช่วยชีวิตผู้คนในยามที่เกิดภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นก็คือระบบ CBS หรือ Cell Broadcast Services ที่หลายประเทศมีแล้ว แต่ประเทศไทยยังไม่มีนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอให้ทุกท่านเข้าใจด้วยนะครับว่า CBS ไม่ใช่ SMS ที่เราใช้กันทั่วไป แต่เป็นระบบแจ้งเตือนฉุกเฉินที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง จึงได้โปรดอย่าเข้าใจผิดนะครับ ระบบ CBS เป็นเทคโนโลยีพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อการเตือนภัยพิบัติโดยเฉพาะ และแน่นอนว่าเมื่อเกิดภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม แผ่นดินไหว สึนามิ หรือพายุรุนแรง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรับรู้ข้อมูลและการเตือนภัยอย่างทันท่วงที เพื่อให้ทุกคนสามารถหนีภัยและรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างปลอดภัย ซึ่งผมก็เคยมีประสบการณ์ส่วนตัวกับ CBS เมื่อตอนที่ไปสหรัฐอเมริกาเมื่อไม่กี่ปีก่อน และมีสถานการณ์พายุเกิดขึ้น ซึ่งตอนนั้นผมก็ได้รับข้อความแจ้งเตือนภัยเข้ามาที่ iPhone ของผม ทางทางที่ผมใส่ซิมของประเทศไทย และเปิดโรมมิ่งอยู่ หน่วยงานของสหรัฐจึงไม่ทราบเบอร์โทรศัพท์เพื่อที่จะส่ง SMS เข้ามายัง iPhone ของผมอย่างแน่นอน แต่การแจ้งเตือนนั้นเข้ามาผ่านระบบ CBS พร้อมกับเสียงที่ดังมาก ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เปิดเสียงโทรศัพท์ก็ตาม ซึ่งก็คล้ายกับสิ่งที่ผมจะแสดงในวิดีโอต่อไปนี้
地震です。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 
และที่น่าสนใจก็คือผู้คนที่อยู่แถวนั้นก็ได้รับ CBS เข้ามาเหมือนกันหมด จนโทรศัพท์ของพวกเราก็พากันร้องระงมกันไปหลายนาที จนทุกคนที่อยู่แถวนั้นก็จะไม่มีใครที่จะไม่รู้เลยว่ามีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น และเนื่องจากเป็นประสบการณ์ครั้งแรกผมก็ตกใจครับ แล้วก็เริ่มเข้าใจในสถานการณ์หลังจากที่พูดคุยกับฝรั่งที่อยู่แถวนั้นทำให้เข้าใจว่า CBS เป็นระบบเตือนภัยที่อเมริกามีมานานแล้ว และพวกเขาก็คุ้นเคยกันดี CBS คืออะไร CBS หรือ Cell Broadcast Services เป็นเทคโนโลยีที่ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อส่งข้อความเตือนภัยไปยังโทรศัพท์มือถือของผู้คนจำนวนมากในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยพร้อมกัน โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องลงทะเบียน หรือสมัครใช้บริการใดๆล่วงหน้า ซึ่งแตกต่างจาก SMS อย่างสิ้นเชิง ถ้าเปรียบเทียบกับการส่งข้อความแบบ SMS ที่เราคุ้นเคยกันดี ก็จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนอยู่หลายประการ ประการแรก SMS ส่งข้อความแบบจุดต่อจุด คือจากผู้ส่งไปยังผู้รับแต่ละคน ซึ่งหากต้องส่งให้กับคนจำนวนมาก ระบบจะต้องทำการส่งซ้ำๆหลายครั้ง ทำให้เกิดความล่าช้า และในบางกรณีระบบก็อาจจะล่มเมื่อมีการใช้งานพร้อมกันในช่วงเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉิน ซึ่งเราก็จะได้เห็นคำอธิบายของหน่วยงานของไทยว่าส่งได้เพียงชั่วโมงละกี่แสนหรือกี่ล้านเบอร์เท่านั้น ซึ่งกว่าผมจะได้รับ เอส เอ็ม เอส เตือนภัยนั้นก็เกือบสองทุ่มครึ่งไปแล้ว หลังจากเหตุการณ์ประมาณหกชั่วโมง ซึ่งก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่มีประโยชน์แล้ว และเนื่องจากผมก็ไม่รู้จัก ดี ดี พี เอ็ม ซึ่งเป็นผู้ส่งด้วย บางทีผมก็อาจจะนึกว่าเป็นมิจฉาชีพก็ได้แต่ CBS ทำงานแตกต่างออกไป ระบบนี้สามารถส่งข้อความไปยังโทรศัพท์ทุกเครื่องในพื้นที่ที่กำหนดพร้อมกันในครั้งเดียว ซึ่งเหมือนกับการกระจายเสียงวิทยุโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้หมายเลขโทรศัพท์ของผู้รับ นั่นหมายความว่าแม้แต่นักท่องเที่ยวที่เพิ่งเดินทางเข้ามาถึงพื้นที่ก็จะได้รับการแจ้งเตือนเช่นเดียวกันและนี่ก็คือคำอธิบายว่าทำไมผมถึงได้รับ CBS ตอนที่ไปอเมริกา ทั้งๆที่เปิดโรมมิ่งอยู่ และไม่ได้เป็นคนที่อยู่ที่นั่นเป็นประจำ หรือได้ลงทะเบียนกับใคร ประการที่สอง ในช่วงเวลาของภัยพิบัติ เครือข่ายโทรศัพท์ก็มักจะถูกใช้งานอย่างหนาแน่น เพราะทุกคนต่างก็พยายามติดต่อกับคนที่เป็นห่วง ทำให้การส่ง เอส เอ็ม เอส ก็อาจจะล่าช้า หรือส่งไม่สำเร็จ แต่ CBS ใช้ช่องสัญญาณพิเศษที่แยกออกมาต่างหาก ทำให้สามารถส่งข้อความได้ แม้ในช่วงที่เครือข่ายมีการใช้งานสูงสุด อันนี้เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าในช่วงเวลาที่เกิดเหตุจะใช้ สี่จี หรือ ห้าจี ยากมาก เพราะทุกคนก็กำลังโทรศัพท์หรือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อค้นหาข้อมูล ประการที่สาม เมื่อ CBS ส่งข้อความเตือนภัย โทรศัพท์ของเราก็จะมีการแจ้งเตือนด้วยเสียงที่ดังกว่าการแจ้งเตือนปกติ ถึงแม้ว่าเราจะตั้งค่าโทรศัพท์เอาไว้ในโหมดห้ามรบกวนหรือปิดเสียงเอาไว้ ซึ่งแตกต่างจาก เอส เอ็ม เอส ที่จะเงียบเมื่อเราปิดเสียงโทรศัพท์นี่ก็เป็นประโยชน์มาก เพราะหากข้อความนี้ถูกส่งมาด้วย เอส เอ็ม เอส ปกติผมก็อาจจะไม่เปิดอ่าน หรือเมื่อผมไม่รู้จักชื่อของผู้ส่งอย่างเช่น ดี ดี พี เอ็ม ว่าคือใคร ผมก็ยังนึกเลยว่าเป็นมิจฉาชีพ ระบบ CBS หรือ Cell Broadcast Services ได้ถูกติดตั้งและนำมาใช้อย่างแพร่หลายและต่อเนื่องทั่วโลก โดยมีมากกว่า สามสิบ ประเทศที่ใช้งานระบบนี้ในการแจ้งเตือนภัยพิบัติอย่างเป็นระบบและสม่ำเสมอ ประเทศที่ใช้ CBS มีทั้งในเอเชีย ยุโรป อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ ยกตัวอย่างเช่น ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน ศรีลังกา สหรัฐอเมริกา แคนาดา เม็กซิโก ชิลี บราซิล เยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี เนเธอร์แลนด์ สเปน อังกฤษ อิสราเอล ยู เอ อี รวมทั้งออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ซึ่งระบบ CBS ได้พิสูจน์ประสิทธิภาพในการช่วยชีวิตของประชาชนมาแล้วหลายครั้ง จากเหตุการณ์ภัยพิบัติทั้งแผ่นดินไหว สึนามิ พายุรุนแรง น้ำท่วม จนไปถึงเหตุการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงระดับชาติ การใช้ CBS อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอในประเทศเหล่านี้ แสดงให้เห็นว่าระบบนี้มีบทบาทที่สำคัญในการปกป้องชีวิตของผู้คน ช่วยลดความสูญเสียและเพิ่มเวลาที่มีค่าอย่างยิ่งในการเตรียมตัวและอพยพออกจากพื้นที่อันตรายได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับประเทศไทยของเราซึ่งก็เผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นสึนามิน้ำท่วมหรือพายุรุนแรงและรวมไปถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งล่าสุดการนำระบบ CBS มาใช้อย่างแพร่หลายก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเตือนภัยและอาจจะลดการสูญเสียได้อย่างมากแต่ทำไมประเทศไทยถึงยังไม่มีระบบ CBS ใช้งานอย่างเต็มรูปแบบคำตอบก็คือระบบ CBS จะทำงานได้จะต้องมี สอง องค์ประกอบหลักทำงานร่วมกันได้แก่ ซี บี ซี หรือ Cell Broadcast Center ซึ่งเป็นระบบฝั่งผู้ให้บริการมือถือและ ซี บี อี หรือ Cell Broadcast Entity ซึ่งเป็นระบบของฝั่งหน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่ออกประกาศเตือนภัยนั่นก็คือกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยหรือปภตามข้อมูลจากผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือพวกเขาได้ติดตั้งระบบ ซี บี ซี และทดสอบเรียบร้อยแล้วแต่ในส่วนของ ซี บี อี ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานรัฐก็ยังอยู่ระหว่างการจัดตั้งระบบและทดสอบซึ่งทำให้ระบบ CBS ก็ยังไม่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบกระบวนการทำงานของระบบ CBS เมื่อเกิดภัยพิบัติก็จะเป็นดังนี้หน่วยงานของรัฐก็จะวิเคราะห์สถานการณ์และตัดสินใจในการส่งแจ้งเตือนและหลังจากนั้นก็จะส่งคำสั่งแจ้งเตือนไปยังศูนย์ ซี บี ซี ของค่ายมือถือและต่อมา ซี บี ซี ก็จะกระจายสัญญาณไปยังเสาสัญญาณในพื้นที่เป้าหมายและสุดท้ายข้อความพร้อมเสียงเตือนก็จะปรากฏขึ้นบนมือถือทุกเครื่องในพื้นที่นั้นๆแล้วเราจะใช้งานระบบ CBS ได้อย่างไรโทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่จะมีการตั้งค่าเอาไว้เพื่อรับข้อความเตือนภัยแบบ CBS อย่างอัตโนมัติแต่เราก็สามารถตรวจสอบและปรับแต่งค่าได้ในเมนูการตั้งค่าของโทรศัพท์ซึ่งก็อาจจะอยู่ในหมวดของการแจ้งเตือนฉุกเฉินหรือข้อความเตือนภัยซึ่งขึ้นอยู่กับรุ่นและยี่ห้อของโทรศัพท์สิ่งสำคัญที่ควรรู้ก็คือเราไม่ควรปิดการแจ้งเตือนนี้เพราะอาจจะทำให้เราพลาดจากการรับข้อมูลสำคัญที่อาจจะช่วยชีวิตเราได้ในยามฉุกเฉินปัจจุบันประเทศไทยยังมีแค่ SMS สำหรับการเตือนภัยพิบัติซึ่งมีข้อจำกัดมากมายอย่างเช่นส่งช้าเพราะต้องส่งทีละเบอร์และไม่สามารถส่งพร้อมกันได้และต้องมีฐานข้อมูลเบอร์โทรศัพท์และก็ไม่มีเสียงเตือนพิเศษซึ่งอาจจะไม่ได้ยินหากเปิดโหมดเงียบและระบบอาจจะต้องใช้เวลาเมื่อมีการส่งจำนวนมากในเวลาเดียวกันแต่ระบบ CBS เป็นเทคโนโลยีที่ทรงประสิทธิภาพในการเตือนภัยพิบัติด้วยความสามารถในการส่งข้อความถึงคนจำนวนมากได้อย่างรวดเร็วแม้ในช่วงที่เครือข่ายมีการใช้งานสูงและมีการแจ้งเตือนที่โดดเด่นชัดเจนทำให้เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติและอย่าลืมว่าภัยพิบัติไม่ได้มีแค่แผ่นดินไหวเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมถึงสถานการณ์อื่นๆรวมทั้งที่เกิดจากมนุษย์ด้วยนะครับสำหรับประเทศไทยค่ายมือถือพร้อมแล้วเพียงแค่รอให้ภาครัฐพร้อมก็เปิดให้บริการได้ การรู้และเข้าใจถึงระบบเตือนภัยเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้ แต่เป็นเรื่องของความปลอดภัยและชีวิตของเราและคนที่เรารักด้วย ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเรียกร้องให้ประเทศไทยมีความพร้อมเรื่อง CBS สำหรับการเตือนภัยพิบัติเหมือนกับอีกหลายประเทศทั่วโลกครับ และเราก็ต้องอย่าเข้าใจผิดนะครับ CBS ไม่ใช่ SMS ครับ ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ผมไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านมีมุมมองอย่างไรในเรื่องนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำวิดีโอเหล่านี้มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมเรียนรู้จากท่าน ท่านเรียนรู้จากผม เราเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ